เอาอะไรเลือกเลย
พี่บอยมีอะไรบ้างตรงนี้ อยากได้แม่ชีสวยๆอ่ะ
เมื่อกี้สวยพี่ซื้อได้
คุณแม่
น่าจะอาทิตย์เมื่อกี้ซื้อได้องค์หนึ่ง
นั่นเหรอใช่ไหม
นี่วางกันเนี่ย
ดูหน่อย
ยังไม่ได้ขายใครเลยนะ นี่ ชมดูก่อนแล้วกัน
ชมดูวางได้ไหม
นี่เก๊เลยครับ ไม่แท้นะ ไม่แท้ครับ
เท่าไหร่พี่ ตรงนี้
อันนี้พี่เปิดพี่เปิดไว้แสนแปดหมื่นบาท สวยจริง
สวย
คือสวยจริง
ตลับเท่าไหร่พี่
ตลับสิบแปดกรัมอีกนิดนึง สิบเจ็ดกรัมกว่ากับสิบแปดกรัม
สิบแปดกรัม
ใช่
ประมาณหนาห้าหก หกหกหมื่น
ตลับละใหม่หกหมื่นบวกลบอ่ะ
ก็ตกพระแสนสองสูสีนะ
พระแสนสองพระที่สวยจริง
สูสีสูสี
ใช่ เอามาดูได้ใกล้ๆเลยซื้อมาลงคลิปไปก็ พี่ก็ซื้อมาเบียดๆแหละเพราะพระอย่างนี้เราก็ซื้อแบ่งพวกพวกมาไม่ได้ไม่ได้ซื้อหลุดอะไรอยู่แล้ว
คำหนึ่งได้ไหม
อ่ามาเลยต่อมา
อย่าโกรธนะ
เออ
ผมไหวแค่นี้แสนห้า
แสนห้าไม่ไหวเลยเปิดสิบแปดต่อสามหมื่นเลยอ่ะ
สี่อ่ะ
แสนห้า
ถ้าหกหมื่นเหรอพระพระเก้าสิบผมว่ายังพอไปต่อยมีนึงไง
แสนห้าไม่ไหว
พระก็ประมาณแสนกว่าพระกรอบเนี่ย
เอาแบบได้เสียสิบเจ็ดแล้วกัน บาง พระสวย
เจ็ดตกพระสิบเอ็ด
ถ้าถ้าพาหย่อนนี่อีกแบบหนึ่งอันนี้สวยสวยจริง
เบียดเลยนะ นี่คือเบียดเลยนะเบียดเลย
สวยจริงสวยจริงดูว่าก่อนส่องดูก่อนดูให้ชอบ ส่องดูให้ชอบก่อน เอาง่ายๆพระสวยแบบนี้ต่อให้ขายไม่ได้ก็ไปใช้กันได้เลย
มันจะสวยจริง
จะหนีออกได้เลยนี่ ถามว่าราคาพี่เปิดเนี่ยก็เราเราเก็บความสวยใช่ไหมล่ะพระสวยเราก็ต้องนี่ถ้าไม่สวยพี่จะขายอยู่ประมาณสามสี่หมื่นอ่ะเข้าใจไหม
อีกคำ
เริ่มก่อน
สิบหก
แสนหกแสนหกหมื่น
อืมเพราะว่าผมน่าจะขายแสนหน่อยครับเปล่าอ่ะ พระหนึ่งวันน่าจะประมาณ
เอาสิบหกห้ามาลดให้แล้ว สิบหกห้า แบ่งแบ่งไว้
ผมโยนท้องออกไปหกหมื่นเหลือเท่าไหร่พระแสนห้าพัน
เออทองหนา พระแสนห้าพันทำไมซื้อไม่ได้
มันก็ซื้อได้แหละ
เออ
แต่แค่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ จึงนึงจึงนึง
แล้วเพิ่งซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วเมื่อกี้พี่ซื้อมาแบ่งพี่มาแบ่งรุ่นพี่มา
โอเครู้เรื่องพี่น่าจะมีไปกินน้อยได้หน่อย
โอเค
เดี๋ยวโอนนะ
ครับ แสนหกห้าจบ
โอนให้โอนให้
โอเคครับอาร์ตดีประเสริฐนี่ต้องงี้
เต็มข้อล่อเต็มแข้งอีกแล้ว
นี่ เอานะขายสองแสนกว่า
พระสวยพี่ไม่เป็นไรพระสวยขายไม่ได้ไม่เป็นไร
สวยจริง
ไม่ซีเรียสรู้นิสัยผมอยู่
ซื้อ ซื้อพระสวยไปกลัวอะไรเออซื้อพระสวยจะไปกลัวทำไม
ถ้าซื้อพระสวยไม่กลัวอยู่แล้ว ขอบคุณครับพี่บอย
โอเคเดี๋ยวโอนเข้านี่สแกนกัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูองค์อื่นต่อ